เรื่องสงครามทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาจนถึงขณะนี้ ประเทศที่เสียหายมากที่สุดกลับกลายเป็นประเทศสหรัฐอเมริกา จีนไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะครับ จีนยังคงเปิดเส้นทาง นะครับทำการเจรจาอย่างเป็นทางการกับสหรัฐอเมริกาให้กลับมาคืนดีอีกครั้ง แต่ที่แน่งานนี้คงเป็นไปได้ 50-50 นะครับเพราะสหรัฐอเมริกายังคงมีนโยบายตามหลักที่ชื่อว่ายุทธศาสตร์ชาตินิยมอยู่ นะครับยก เลิกวาทกรรมที่ชื่อว่า American First นะครับแต่ยังคงยืนนโยบายในการกดดันนะครับเรื่องเทคโนโลยีก็หนีไม่พ้นเรื่องของหัวเว่ย นะครับเป็นปัจจัยสำคัญ อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ในพม่า จนถึงขณะนี้มีการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้นในเมืองหลักและก็เมืองรอง แต่ก็ยังคงไม่สามารถทำอะไรทหารพม่าได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ เราไปสตาร์ทที่ปรากฏการณ์กันก่อนนะครับ ในเชิงปรากฏการณ์เครื่องบิน ทหารของไนจีเรียตกนะครับก่อนร่วมภารกิจ ช่วยเหยื่อลักพาตัว นะครับแล้วก็ปรากฏว่าตายยกลำนะครับเครื่องบินทหารลำหนึ่งประสบอุบัติเหตุในกรุง อาบูจา นะครับเมืองหลวงของไนจีเรียมีคนเสียชีวิตยกลำจากการเปิดเผยของโฆษกของกองทัพอากาศ นะครับโดยเหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่เครื่องบินลำดังกล่าว นะครับเตรียมเข้าร่วมภารกิจช่วยเหลือเหยื่อลักพาตัวจากเงื้อมือของกลุ่ม นักรบนะครับก็เป็นอีก <laughs> ปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นสตาร์ทที่เริ่มต้นจากความรุนแรง นะครับในขณะที่ผู้ชุมนุมประท้วงแรปเปอร์ นะครับให้มีการปล่อยตัวนะครับที่มีการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศสเปนก่อความวุ่นวายปะทะกับตำรวจนะครับ6 คืนติดต่อกัน นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเกิดจากบรรดาผู้ชุมนุมประท้วง นะครับขว้างขวดหินและถังขยะเข้าใส่ตำรวจในบาร์เซโลนา นะครับในการปะทะคืนที่ 6 หลังแรปเปอร์รายหนึ่งถูกจำคุกฐานแต่งเพลงเชิดชูการก่อการร้าย นะครับและก็ดูหมิ่นพระบรมเดชานุภาพของกษัตริย์สเปน นะฮะซึ่งที่ผ่านมาศาลตัดสินจำคุกให้เป็นเวลา 6 เดือน นะครับซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะศิลปินแรปเปอร์ต่อต้านสถาบันกระตุ้นประเด็นถกเถียงเกี่ยวกับ สิทธิเสรีภาพการแสดงออกในสเปนนะครับและจุดชนวนการประท้วงซึ่งหลายครั้งเลี้ยวเข้าสู่ความรุนแรงที่ผ่านมารัฐกาตาลุญญาที่มีการประทะนี้ ก็เคยมีการเรียกร้องให้มีการแบ่งแยกประเทศนะครับแยกรัฐกาตาลุญญาออกจากประเทศสเปน จนกระทั่งแกนนำทั้งหมดถูกจับกุมและหลบหนีบางส่วนหลบหนีไปต่างประเทศ สหรัฐอเมริกาก็มีการสั่งตรวจสอบเครื่องบินญี่ปุ่นระงับใช้โบอิ้ง777 หลังเครื่องยนต์ลุกไหม้กลางอากาศนะครับหลุดเป็นชิ้นๆนะครับคณะผู้ควบคุมระเบียบของสหรัฐอเมริกามีการแถลงสอบพิเศษนะฮะ ฝูงบินโบอิ้ง777 ที่เป็นเครื่องต้นแบบรุ่นแรกที่เกิดไฟลุกไหม้และหลุดเป็นชิ้นๆ เศษซากนะฮะกระจัดกระจายไปทั่วเมืองเดนเวอร์นะครับขณะที่ญี่ปุ่นงัดมาตรการเข้มงวดสั่งระงับใช้เครื่องบินรุ่นดังกล่าวระหว่างการพิจารณาทบทวนว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป นะครับนั่นก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่ฝ่ายค้านพม่านะครับก็เรียกร้องผู้คนประงาน นะครับเดินทางชุมนุมต่อต้านการรัฐประหาร ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารนะครับในพม่าเรียกร้องประงานประท้วงชุมนุมบนถนนอีกรอบนะครับท่ามกลางคำเตือนของทางเจ้าที่ระบุว่า เหตุการณ์เผชิญหน้าใดๆเสี่ยงต่อการเสียชีวิตหลังจากที่มีผู้ชุมนุม2คนถูกยิงตายเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการชุมนุมที่สถานทูตไทย นะครับบริเวณ ย้ายจากสถานทูตพม่านะฮะไปที่หน้า UN เรียกร้องให้มีการประงานเหมือนกันนะเหมือนกับพม่าในปัจจุบัน ในขณะที่จีนกับอินเดียนะครับถอนทหารพ้นเขตทะเลสาบพื้นที่พิพาทบนเทือกเขาหิมาลัย นะครับจีนและอินเดียได้ถอนทหารทั้งหมดออกจากบริเวณทะเลสาบซึ่งเป็นพื้นที่พิพาท ทางตะวันตกเทือกเขาหิมาลัยแล้วหลังเกิดเหตุกระทบกระทั่งยืดเยื้อกันมาหลายเดือน นะครับทั้งสองฝ่ายได้ดำเนินการถอนทหารออกจากแนวรบบริเวณทะเลสาบปักกงนะครับ ซึ่งเป็น ย่างก้าวสำคัญนะและเป็นพื้นฐานที่ดีที่จะนำไปสู่การคลี่คลายนะครับแล้วก็ตลอดแนวเส้นทางคุมอย่างแท้จริงฝั่งตะวันตกนะค่อยแถลงของกลาโหมของจีนและอินเดียแถลงร่วมกัน นะครับซึ่งเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วทหารหลายพันนายได้ตรึงกำลังได้เผชิญหน้ากันบริเวณ เส้นควบคุมแท้จริง นะครับซึ่งเป็นพรมแดนกั้นระหว่างจีนกับอินเดียรวมทั้งบริเวณ ทะเลสาบธารน้ำแข็งปักกง จนกระทั่ง ต้นเดือนที่มีผู้บัญชาการทหารสองฝ่ายได้บรรลุข้อตกลงถอนทหารรถถังและปืนใหญ่ เพื่อยุติความตึงเครียดจริงๆปัญหานี้ก็เกิดขึ้นที่เทือกเขาหิมาลัยมาตั้งแต่สมัยอดีตที่ผ่านมาอังกฤษทิ้งปัญหาไว้ หวังอี้ นะครับ เชิญ โจไบเดน Reset ความสัมพันธ์นะครับสหรัฐอเมริกาที่ตกต่ำในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ หวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ของจีนและรัฐมนตรีแห่งรัฐจีนนะครับเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกาเร่งฟื้นฟูความสัมพันธ์ทวิภาคี ที่ทรุดหนักนะครับเพื่อสามารถร่วมมือแก้ไขปัญหานะครับที่สำคัญต่างๆเช่นการเปลี่ยนแปลงของภูมิภาค และการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับหวังยืนยันว่าปักกิ่งเปิดการเจรจานะครับสร้างสรรค์กับวอชิงตันเพื่อแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ตกต่ำที่สุดในรอบหลายสิบปี จากนโยบายกดดันจีนในยุคอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นะครับรัฐมนตรีต่างประเทศจีนเสนอให้สหรัฐอเมริกายกเลิกนโยบายรีดภาษีทางการค้า กับจีนรวมไปถึงเพิกถอนการกดดันอุตสาหกรรมไฮเทคของจีนซึ่งจะเป็นเงื่อนไขที่จะช่วยสร้างบรรยากาศที่จำเป็น นะครับสำหรับความร่วมมือก่อนหน้านี้หวังปาฐกถาในงานเสวนาซึ่งเกิดขึ้น โดยกระทรวงการต่างประเทศของจีนเจ้าที่ได้เปิดเผยคลิปวิดีโอทางการทูตนะครับ ในปี 1972 ซึ่งหมายถึงนะครับการแข่งขัน เทเบิลเทนนิสหรือปิงปองระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนเมื่อช่วงปี 2513 เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและปูทางสู่การเยือน จีนของอดีตประธานาธิบดี ริชาร์ดนิกสันซึ่งในยุคหลังๆเนี่ย ก็จะใช้การโจมตีจีนนะเพราะว่าการค้านะสู้จีนไม่ได้ นะครับในขณะที่ หมอใหญ่เปาซีนะของสหรัฐอเมริกาชี้คนอเมริกันต้องอาจจะสวมหน้ากากไปจนถึงปี 2022 ไบเดนเตรียมจุดเทียนไว้อาลัยคนตายใกล้แตะ 500,000 คน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ายอดคนเสียชีวิตในสหรัฐอเมริกาเนี่ยทั้งหมด 498,897 คนส่วนทั่วโลกเสียชีวิตอยู่2ล้านนะครับ 466,263 คน แอนโทนี เปาซีนะครับออกมาเตือนมีความเป็นไปได้ที่ชาวอเมริกันต้องสวมหน้ากากไปจนถึงปี 2022 นะครับเช่นเดียวกันกับประธานาธิบดีโจไบเดนเตรียมทำพิธีไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตนะครับตัวเลขผู้เสียชีวิตซึ่งเกือบ 500,000 คนซึ่งมากกว่าการ เกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ด้วยซ้ำไปที่สหรัฐอเมริกามีคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่เจ้าที่ของทรัมป์ได้แฉนะครับว่าอาสา นำ Air Force One ไปส่งคิมจองอึนที่เปียงยางหลังประชุม summit ที่ฮานอย นะครับสื่อ BBC รายงานว่าอังกฤษเผย คำบอกเล่าของอดีตเจ้าที่ซึ่งระบุว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกา เคยอาสานำเครื่องบินประจำตำแหน่ง Air Force One ไปส่งผู้นำคิมจองอึน แห่งเกาหลีเหนือถึงกรุงเปียงยาง ภายหลังการประชุมซัมมิตที่กรุงฮานอยเมื่อ 2 ปีก่อน คิมและทรัมป์เคยเปิดสงครามน้ำลายใส่กันอย่างดุเดือด ก่อนที่จะ ได้เกาหลีใต้รับบทกาวใจนะครับช่วยสานรอยร้าวจนนำเข้าสู่การประชุมซัมมิตในครั้งประวัติศาสตร์ ระหว่างผู้นำเกาหลีเหนือและก็สหรัฐอเมริกา นะครับ 12 มิถุนายน 2018 นะครับที่สิงคโปร์และทั่วโลกนะครับได้เห็นปรากฏการณ์โปรมานและทูตที่ทรัมป์ ถึงขั้นพูดกับตนว่าคิมตกหลุมรักซึ่งกันและกัน ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสุดท้ายทรัมป์ก็ต้มให้คิมจองอึนทำลายเครื่องบินขีปนาวุธนะอุปกรณ์ขีปนาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมด นะและสุดท้ายเนี่ย นะก็ ไม่ยอมที่จะล็อกปลดล็อกให้กับเกาหลีเหนือ ในขณะที่เครื่องบินขนส่งสินค้าไฟลุก นะครับเศษซากตกใส่ผู้คนในเนเธอร์แลนด์เจ็บอีก2ราย นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายฮะจากชิ้นส่วนของเครื่องบิน ของขนส่งนะครับสินค้าหลุดออกมาและตกเข้าใส่นะครับเมืองแห่งหนึ่งในเนเธอร์แลนด์จากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่แดนกังหันลม ชิ้นส่วนเหล็กที่ตกในเมืองเมียเซนนะครับเป็นเครื่องบินขนส่งสินค้า Boeing 747 ถึง 7400 นะครับประสบปัญหาไฟลุกท่วมเครื่องบินไม่นาน นะครับหลัง Take off ขึ้นจากมาดริดมุ่งหน้าสู่ท่าอากาศยานจอห์น เอฟ เคนเนดีในสหรัฐอเมริกา นะครับ สำหรับงานวิเคราะห์ ตอนนี้สถานการณ์ในพม่านะครับยังคงคุกรุ่นฮะยังคงมีการชุมนุมประท้วง นะครับมีการต่อต้านรัฐบาลทหารพม่า นะครับนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ประเมินว่าพม่ากำลังลำบาก รัฐบาลทหารพม่าก็กำลังลำบาก ในสหรัฐอเมริกาอากาศ ตอนนี้ก็หนาวจัดนะครับแล้วก็ปรากฏว่าราคาน้ำมันก็พุ่งสูงขึ้น เครื่องบิน 777 ซึ่งเป็นสายการบินที่สร้างปัญหา นะครับมีอะไรหลุดแล้วก็ระเบิดขึ้นมาแล้วก็แต่ก็ไม่ทำให้เครื่องบินนั้นถึงขั้นตก นะครับก็ถูกทำการตรวจสอบ ความสัมพันธ์ที่เป็นประเด็นหลักนะครับระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนตอนนี้จีนก็พูดได้ง่ายว่าเปิดทาง ให้สหรัฐนั้นทำการเจรจาจีนเปิดทางสร้างความสัมพันธ์ก่อนอยู่ที่ว่าสหรัฐอเมริกาจะพร้อมรับความสัมพันธ์นี้หรือไม่ ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องสงครามทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาจนถึงขณะนี้ ประเทศที่เสียหายมากที่สุดกลับกลายเป็นประเทศสหรัฐอเมริกา จีนไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะครับจีนยังคงเปิดเส้นทาง นะครับทำการเจรจาอย่างเป็นทางการกับสหรัฐอเมริกาให้กลับมาคืนดีอีกครั้งแต่ที่แน่งานนี้คงเป็นไปได้ 50-50 นะครับเพราะสหรัฐอเมริกายังคงมีนโยบายตามหลักที่ชื่อว่ายุทธศาสตร์ชาตินิยมอยู่ นะครับยก เลิกวาทกรรมที่ชื่อว่า American First นะครับแต่ยังคงยืนนโยบายในการกดดันนะครับเรื่องเทคโนโลยีก็หนีไม่พ้นเรื่องของหัวเว่ย นะครับเป็นปัจจัยสำคัญ อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ในพม่า จนถึงขณะนี้มีการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้นในเมืองหลักและก็เมืองรอง แต่ก็ยังคงไม่สามารถทำอะไรทหารพม่าได้ พม่าที่อยู่ในประเทศไทยได้มารวมกันที่ UN นะซึ่งแน่นอนนะต่อไปตำรวจก็ต้องมีการดำเนินคดีกับคนพม่าเหล่านี้ ที่หลบหนีเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเป็นแรงงานในประเทศไทย และที่สำคัญมีการเคลื่อนไหวในประเทศไทยช่วงการประกาศพรกฉุกเฉินช่วงละเมิดนะฮะคำสั่งห้ามการชุมนุม นะครับของพรบควบคุมโรค นะซึ่งแน่นอนนะคนเหล่านี้ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายและที่สำคัญก็คือว่าการแพร่ระบาดระลอกที่2ในประเทศไทยที่สมุทรสาคร มาจากพม่านะฮะแรงงานพม่าที่หลบหนีเข้ามายังประเทศไทยซึ่งน่าเป็นห่วงฮะการรวมตัวของคนหมู่มากครั้งนี้ที่หน้า UN นะย่อมจะสร้างปัญหาตามมาโดยเฉพาะเรื่องของโควิด -19 อย่างแน่นอนนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ดังชีวิตสิ้นหวังสิ้นแล้วพลังแผ่นดิน จากฟ้าลงมาสู่ดินต่างอาบรินด้วยน้ำตา พ่อกลับคืนสู่ฟ้าน้ำตาชาวไทยหลั่งไหล มิ่งขวัญอยู่ในดวงใจจำจากไปไม่หวนคืน กราบส่งพ่อคืนฟ้า ด้วยหยาดน้ำตา แห่งความอาลัย สูญเสียสุดแสนยิ่งใหญ่ หาคำบรรยายให้หัวใจ นั้นไม่มี เป นเธอชาวไทย อย่ามัวหลับไหล ปล่อยจิตใจ ไปวันวัน ลุกขึ้นยืนตื่นสู้ดูอย่างพ่อนั้น เดินตามรอยรักสามัคคีแทนคุณบุญบารมี ทำสิ่งดีให้บ้านเรา จากนี้มีแต่ความหลังให้จดจำเอาไว้ พ่อของแผ่นดินไทยสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ให้แผ่นดิน เป็นบุญวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระภูมินทร์ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดินด้วยความดี ดังชีวิตสิ้นหวังสิ้นแล้วพลังแผ่นดิน จากฟ้าลงมาสู่ดินต่างอาบรินด้วยน้ำตา พ่อกลับคืนสู่ฟ้าน้ำตาชาวไทยหลั่งไหล มิ่งขวัญอยู่ในดวงใจจำจากไปไม่หวนคืน กราบส่งพ่อคืนฟ้า โดยหยาดน้ำตา แห่งความอาลัย สูญเสียสุดแสนยิ่งใหญ่ หาคำบรรยายให้หัวใจ นั้นไม่มี ตื่นเธอชาวไทย อย่ามัวหลับไหล ปล่อยจิตใจ ไปวันวัน ลุกขึ้นยืนตื่นสู้ ดูอย่างพ่อนั้น เดินตามรอยรักสามัคคี แทนคุณบุญบารมี ทำสิ่งดีให้บ้านเรา จากนี้มีแต่ความหลังให้จดจำเอาไว้ พ่อของแผ่นดินไทยสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ให้แผ่นดิน เป็นบุญวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระภูมินทร์ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดินด้วยความดี ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดิน ด้วยการทำดี